สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ จี เจ ค่ะสำหรับกราฟ จี เจ แท่ง day วันนี้จบเขียวนะคะ อยู่ที่ area แนวรับค่ะ ดังนั้น จี เจ ต้องเทรดหน้า buy นะ เดี๋ยวเราไปดู time frame เอช สี่ กันค่ะ โอเค เจอเรียบร้อย time frame เอช หนึ่ง ค่ะสำหรับ time frame เอช หนึ่ง นี่คือแผนการเทรดเมื่อวานค่ะ ไปเวอร์วังค่ะ กราฟดันราคาขึ้นไปตามแผนนะคะอ่าเนื่องจากเจอแนวรับเนาะดันราคาขึ้นไป ดังนั้นถ้าวันนี้ จี เจ เทรดแนวรับต้องวางแผนใหม่นะคะ นี่คือแนวรับ จี เจ นะคะ แล้วก็นี่คือในส่วนของแนวรับอ่าเดี๋ยวต้องเช็คดีๆนิดนึงนะคะทุกคน ตรงนี้และก็มันก็จะมีตรงนี้ สอง จุดนะคะ นี่คือโซนแนวรับของ จี เจ อ่าและในส่วนของ จี เจ นั้นต้องบอกว่าเขาอยู่รับก็จริง แต่ว่าเขาก็ยังมีแรง sell อยู่เนาะนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องมองหาที่ sell ค่ะ ที่ sell ที่เดิม ถ้าย่อมาแนวรับเทรดหน้า buy ถ้าไปต้านมอง sell นะคะ นี่คือแผนการเทรดของคู่ จี เจ วันนี้นะคะโค้ชแพมนะคะ เอามาฝากทุกท่านที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ช่อง TikTok ช่อง YouTube สาม ช่องทางที่ติดต่อโค้ชแพมค่ะนะคะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวัน ขอให้ท่านมีความสุขกับการเป็นเทรดเดอร์ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์ ขอให้ท่านมั่งคั่งร่ำรวยจากการเป็นเทรดเดอร์ค่ะ วิชานี้เป็นไปได้ถ้าทุกคนตั้งใจ วิชานี้มีคนประสบความสำเร็จมากมาย ถ้าคุณรู้จักวิธี ขอให้ท่านนะคะ จงมีความสุขและประสบความสำเร็จทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ